อ่าสวัสดีครับคนที่เข้ามาดู อะไรได้นะแชร์ได้แชร์ได้ อยากให้ถึงพวกนักเลงคีย์บอร์ดทุกคนไอ้พวกที่พูด ไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องแล้วยังเสือกพูด นะครับแชร์ให้พวกมันได้ยินหน่อย นะครับแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์ให้พวกนักเลงคีย์บอร์ดหน่อย อ่าใช่ครับผมบอกแล้วยังไงผมก็เล่นนักมวยต่อยบนเวทีมวยผมก็ต้องเล่นนักมวย อ่าเข้ามาแล้วขอช่วยหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งถ้า คือคนที่เข้ามาดูรอบที่แล้วก็น่าจะรู้นะว่าผมวิจารณ์พูดไปยังไง นะครับ ก่อนชกผมพูดไปแล้วว่าแบบไหนยังไงชกยังไง แต่นี้ผมขอพูดหลังชกหน่อย เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังจัดฉากไม่จัดฉากยังไงเดี๋ยว ผมว่าผมก็วิเคราะห์เอานะไม่อย่างน้อยก็ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้ผมเจอบัวขาวผมก็ตายนะครับ ครับฝากแชร์หน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่เรื่องมวยผมก็คือคนเล่นการพนันผม คนชอบกีฬาผมดูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมวยฟุตบอลบาสอะไรคือผมดูหมดอะนะครับ พี่แจ็คสวัสดีครับพี่ เพื่อพี่ควร ได้เสียไม้ได้เสียไม้เสี่ยโป้เป็นรองสามสอง ไว้โตเลยอ่ะไม่เคยเอา อ่าครับเดี๋ยวให้ถึงให้ถึงสักสองร้อยพอเดี๋ยวผมพูดเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ขอให้ถึงสองร้อยพอเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า มันเป็นยังไง คนไหนแชร์ได้ก็แชร์นะครับขอบคุณมากๆถ้าแชร์ได้ก็ขอบคุณมากๆครับ ที่ออกมาพูดไม่ได้ว่าอยากอีดังเหี้ยอะไรหรอกนะแต่อยากให้ ให้คนเข้าใจ ว่านักมวยกับนักเลงมันต่างกันจริงมันต่างกันยังไงแล้วพอต่อยกันจริงๆมันก็ต่างกันต่างกันจริงๆต่างกันมากๆด้วย อ่าผมพูดเลยดีกว่านะว่า เสียสำหรับผมนะสำหรับผมเสี่ยกงชนะแบบนั้นถามว่าคุณภูมิใจในตัวเองไหม ถามก่อนสำหรับผมนะเป็นผมผมไม่ภูมิใจหรอก คุณจะภูมิใจไอ้หนึ่งคุณเป็นมวย สอง คู่ต่อสู้ของคุณไม่เคยชกไม่เคยอะไรกับใครมาแถมซ้อมภายในสองอาทิตย์ นะครับ ซ้อมแค่สองอาทิตย์ ถามว่าคุณภูมิใจไหมคุณชนะแล้วพวกที่ว่าเอาผมไม่ใช่ว่าพวกเสี่ยกงหรือว่า พวกอะไรนะ คือคุณพูดว่าเออ คุณชนะเอาผมยอมรับว่าในทางมวยยังไงคุณก็ชนะ ถูกไหมอ่ะคุณต่อยเวทีคุณยังไงคุณก็ชนะคำว่านักมวยครับ นักมวยต่อยเวทีมันก็ต้องชนะนักมวยอยู่มันต้องชนะอยู่แล้วคำว่านักมวย แต่ถ้าผมถามว่า เสี่ยกงมาลบข้างทางมาลบแบบนักเลงกับ มาต่อยแบบนักเลงกับเสี่ยโป้แบบโดยที่เขาใช้คำว่านักเลง เสี่ยกงหานไหมเสี่ยกงกล้าหรือเปล่า เสี่ยกงจะได้เท่าเสี่ยโป้ไหม ผมกล้าพูดได้เลย กับตัวเท่าลูกหมาแบบนั้นเสี่ยโป้เอาตายครับถ้าทะเลาะกันแบบนักเลงจริงๆ นี่คุณต่อยบนเวทีคุณชนะ คุณเสมอตัวนะครับคุณไม่ได้เหนือกว่าเสี่ยโป้อะไรเลย ร่างใหญ่กว่าแล้วไงครับคนไม่เป็นมวยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วถ้าผมเป็นเสี่ยกง ผมเจาะยางและแทงเข่าเพราะระบบหายใจไม่ดีก็เป็นไปอย่างที่ผมพูดไหมล่ะ ไปดูได้เลยครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไว้ คุณชนะคุณเสมอตัวนะครับเสี่ยกงคุณไม่ได้เหนือกว่าเลยผมจะพูดให้ฟัง ผมไม่ได้เก่งผมไม่ได้อะไรผมไม่ได้ เอฟ ซี เสี่ยโป้ด้วย แต่ผมยอมรับใจเสี่ยโป้ที่ว่า ฝืน ฝืนจนสุดนาทีสุดท้าย นะครับฝืนจนนาทีสุดท้ายที่ว่า เย็ดแม่มถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นนักมวยจริงๆถ้าถูกแทงแบบนั้นแบบนักมวยแทงนักมวยนะครับเขานอนแล้วเขาไม่ลุกขึ้นแล้ว แต่เสี่ยโป้ลุกเพราะอะไรอ่ะ หัวหน้าค่าย พี่วันนะครับอ่าวันอยู่บำรุงเขาเอาหัวหัวหน้าไว้เอาหัวเจ้านายไว้นอนไม่ได้ ค่อยนอนตอนที่หมดยกไปแล้วและสุดท้ายมันก็นอนจริงเสี่ยโป้ นอนตอนที่ว่าหมดไปแล้วหมดเวลาไปแล้ว เหมือนที่คุณว่าเออเสี่ยโป้ยัดแม่ขี้กาก เอ้ามันก็ขี้กากอยู่แล้วครับต่อยนักมวยต่อยบนเวทีมวย แต่ถ้ารถบนข้างทางดูสิครับ อ่า รถบนข้างทางแบบนี้เหยียดแม่เจอทุบกันเลยครับ ผมว่าเสี่ยโป้ก็ไม่ขี้กากหรอก นี่ผมพูดให้ฟังในพวกที่นักเลงคีย์บอร์ดที่ว่าเอ้ย เย็ดแม่เสี่ยโป้ขี้โม้พูด มึงต่อยแทนเขาไหมล่ะมึงไปต่อยแทนเขาเองไหม เสี่ยโป้เอาศักดิ์ศรีค้ำคอขนาดไหนผมยอมรับใจเลยในหัวใจนักเลง มึงต่อยนักมวยอ่ะมึงต่อยนักมวยมึงก็ไม่นะอยู่แล้วเสี่ยโป้อ่ะ ยังไงมึงก็ไม่นะหรอก มึงไปต่อยบนเวทีอีกเวทีมึงยังไม่เคยไปยืนเลยมึงไม่รู้มั้งว่าเวลามันยืนบนเวทีดูดน้ำหนักดูดขายังไง อ่า ถึงนี่มึงมาพูดว่าอ่ะเหยียดแม่เสี่ยโป้ขี้กากเหยียดแม่ เท่าแต่หมู ไม่ทำทำเหี้ยอะไรไม่ได้ก็ถูกครับ ถ้าหนึ่งไม่รัด กงเจาะยางจนขาขาตายอ่ะผมบอกไว้ จนมีน็อกอ่ะ ถึงเสี่ยโป้ถามว่าเอาอาวุธอะไรได้คนไม่เป็นมวยครับไปยืนบนนู้น เขาไม่รู้เขาไม่รู้วิธีแก้มวย เขาไม่รู้ว่าวิธีที่จะจัดการผู้ต่อสู้ยังไง กงตัวเล็กกว่าแล้วยังไงครับ แต่เป็นมวยนะครับตัวเล็กแล้วยังไงอ่ะ แต่โป้คนไม่เป็นมวยถ้าสมมุติผมไม่ใช่พูดผมไม่ใช่ว่าผมเป็นเสียเสียกง เสี่ยกงนะครับ ผมก็เอาอ่ะเอาตากับคนน้ำหนักร้อยโลผมก็เอาแต่อย่าเป็นมวยนะครับ แต่คุณต้องต่อยมวยไม่เป็นคุณไม่เคยดูมวยคุณไม่เคยอะไรกับมวยเลย อ่า ผมก็เอาผมต่อยน้ำหนักห้าสิบต่อยกับคนหนึ่งร้อยผมว่าคนเป็นมวยเขาก็เอาแหละ ก็ต่อยบนเวทีนะครับ หนึ่งกรรมการแยกได้อ่ะ เข้ามุม อย่าแม่ก็จอยางจนขาหักเมื่อครับคนตัวเล็ก ถึงไอ้พวกที่มาพูดว่าอุ้ยเสียกงแบบนู้นแบบนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ ผมไม่ใช่ เอฟ ซี เสี่ยโป้ผมไม่ได้ว่าใครแต่คุณต้องเอาหลักความเป็นจริง เสียเสี่ยกงชนะเสมอตัวหรือไม่เสียเสมอตัวหรือเปล่าอ่าคุณชนะนักเลงบนเวทีมวย คุณเป็นนักมวยมาชนะนักเลงบนเวทีมวยคุณเสมอตัวหรือเปล่า ผมถามแค่นั้นพอ เสี่ยโป้มันจะตายบนเวทีอยู่แล้วครับเมื่อกี้ที่ผมดู แต่เพราะอะไรที่ว่ายืนอยู่ ศักดิ์ศรีหัวใจครับผมบอกไว้เลย คนรอบข้างครับที่ให้เสียงให้กำลังใจเสี่ยโป้อันมันยืนได้เพราะตรงนั้นแหละครับ ผมจะบอกไว้ นี่ที่ผมพูดฟังคือพูดให้ไม่ได้พูดให้ถึงเสี่ยกงหรือเสี่ยโป้เลยนะผมพูดให้พวกนักเลงคีย์บอร์ด ที่โพสต์ที่อะไรอะครับ อ่าผมพูดให้แค่ว่านักเลงคีย์บอร์ดฟังนะครับไม่ได้พูดให้ให้ใครฟัง ก่อนที่คุณจะโพสต์อะไรก่อนที่คุณจะว่าใครยังไงคุณทำได้แบบเขาแล้วหรือเปล่า ผมคนเอ่อจังหวัดสงขลาครับอยู่หาดใหญ่ ก่อนที่คุณจะว่าคนอื่นนะครับ คุณทำได้แบบเขาหรือเปล่าคุณกล้าชกคุณกล้าชกหรือเปล่า อ่า ที่ผมพูดได้ที่ผมดูออกเพราะอะไรครับ พ่อผมก็เคยจัดมวยมาก่อนเมื่อก่อนอ่ะ ถามว่าที่เขาให้ชกกันเพราะอะไร ผมถามสิครับเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ นะครับถึงแถมว่า คุณคิดแบบนี้ดีกว่าว่า เอฟ ซี แต่ละข้างอย่างน้อยมาข้างละสัก สองพัน คนพอ บัตรสามร้อยห้าสิบ ข้างละ เจ็ดแสน คุณได้แล้วล้านสี่คุณได้โดยที่ว่าแค่มวยคู่เดียวครับ แต่ถ้าถามว่าไม่มีมวยคู่นี้ผมถามว่าคนดูจะถึงไหม ที่เป็นหมื่นอ่ะผมว่า ห้าพัน คนก็ไม่ถึงหรอก มันคือธุรกิจครับ ที่เขาอยากให้ต่อยกันเพราะอะไรอ่ะ มวยต่อยกันจริงๆนะครับค่าบัตรผ่านประตูสามล้านก็มากเกินแล้วครับ บางทีไม่ถึงด้วยซ้ำล้านกว่าบาทก็ได้ แต่อาจจะพูดในโกในมุมที่ว่าเออวันนี้คนมาดูเยอะครับบัตรจี้ทั้งนั้นครับ ผมบอกได้เลยบัตรจี้หมด ที่ว่าเข้าไปดูอะครับมวยในสนามมวยจริงๆอะเป็นบัตรจี้หมดเอา มีลูกพี่ไปคนนี้นะครับเอาไปก่อนจี้คนนี้สักสองหมื่น นะครับรู้จักคนนู้นคนนี้นะครับ เอาไปก่อนทางนู้นสักห้าหมื่นคนนี้สักแสน มันเป็นบัตรจี้หมดอะครับมวย มันน้อยคนครับที่จะเข้าไปดูแบบคุณยอมเสียเบี้ยสามร้อยห้าสิบคุณเพื่อคุณไปดูมวย มันมันมันไม่มีหรอกครับ นอกจากเซียนมวยจริงๆที่เขาทำมาหากินเขาเล่นมวย นั่นแหละครับที่เขายอมเสียเพราะอะไรเพราะเขาไปเล่นมวย เพราะเขาไปหาตังค์ ใช่ครับบัตรจี้คือเหมือนว่าผมรู้จักกับคนใหญ่คนโตคนนี้ ผมจัดมวยผมว่าลูกพี่ช่วยผมหน่อยนะสักสิบใบยี่สิบใบร้อยใบ อ่าใบสามร้อยห้าสิบ เขาถ้าเหมือนเอาลูกพี่เอาสักห้าสิบใบ เอาไปหนึ่งร้อยใบก็ลูกพี่สามหมื่นห้า อะไรแบบนี้หรือว่าลูกพี่ช่วยผมสักแสน ในการจัดมวยเพราะจัดมวยแต่ละครั้งเกือบล้านนะครับ แล้วถึงคุณคิดดูว่าบัตรสามร้อยห้าสิบต้องเท่าไหร่ครับต้องกี่พันคน ถึงจะได้ ถึงจะได้หลุดค่าทุนและกำไรอีกอ่ะ คุณอย่าลืมนะครับจ้างนักมวยมาต่อยเอานักมวยมาต่อย ทั้งที่พักโรงแรมกับข้าวการกินอะไรเราต้องดูแลเขาทุกอย่างนะครับ คนละเรื่องกับค่าตัวนะครับ ค่าตัวต่างหาก ถึงผมถามว่าถ้าสมมติว่า คุณไม่เอามวยแบบนี้มาจัดที่เขาอยากจัดเพราะอะไรครับ เขาไม่ได้เกี่ยวเลยครับว่าเอออยากให้ แบบว่านักเออมาต่อยกันบนเวทีแบบนู้นเพราะอยากได้ตังค์ครับผมบอกได้คำเดียวเลยเพราะอยากได้ตังค์ ก็คุณคิดดูว่าอันที่คนเข้าไปดูครับไปรอดูแค่สี่นาทีครับ มันเป็นธุรกิจหมดแหละครับผมบอกเลย อยู่สงขลานี่เบื่อนะไงเบื่อไงครับอยู่หน้าค่ายค่ายเส้นหน้าเลย มาได้เลยใครอยากเจอ อ่าถ้าพูดถึงว่าเชิงต้มคนดูไหม มันก็มันผมก็พูดไม่ได้ว่าเชิงต้มหรือไม่ต้ม เออ มันเป็นเชิงเหมือนกับธุรกิจของเขาอะครับโฆษณาของเขา การโปรโมทของเขาที่ว่าจะเชิญเชิญชวนคนให้มาดู มันเหมือนเป็นธุรกิจอะครับ ถ้าพูดถึงคือธุรกิจอยู่แล้วยังไงก็ธุรกิจ อ่า ลูกพี่วันอยู่บำรุงนะครับน่าจะอ่าลูกของเฉลิมอยู่บำรุงครับคนใส่เสื้อแดงคนที่ถอดมงคลให้กับเสี่ยโป้ คือทุกคนนะครับคุณจะเอาไปพูดหรือไม่ว่าอะไรนะครับคุณช่วยพูดในความเป็นจริงคิดในความเป็นจริงในสิ่งที่เกิด นะครับไม่ใช่ว่าคุณเอาไปพูดให้ลอยปากที่ว่าเหยียดแม่เสี่ยโป้ มึงเหลงให้ลอยปากมึงพอต่อยก็จริงๆมึงสู้เขาไม่ได้ มึงอย่าอย่าเอาไปพูดเลยครับคำนั้นว่า ว่าเออเสี่ยโป้พูดให้ลอยแต่ปาก คุณลองกล้าขึ้นไปชกแทนเขาหรือเปล่า ผมพูดแค่นี้บอกคุณกล้าขึ้นไปชกแทนเสี่ยโป้หรือเปล่า ชกกับนักมวย แต่คุณอย่าเป็นมวยนะครับคุณต้องไม่เป็นมวยเหมือนเสี่ยโป้ คุณใจถึงหรือเปล่า ผมต่อให้คุณใจถึงคุณจะอยู่ได้ครบยกหรือเปล่าผมถามก่อน มันไม่ง่ายครับการต่อยมวยอ่ะ นักมวยจริงๆนะครับ วิ่งวิ่งวันละสิบกิโล ซ้อมเช้ากับเย็น อย่างละสองชั่วโมงสามชั่วโมง แล้วกว่าจะได้ชกนะครับ เขาซ้อมเป็นเดือนนะครับ อันขนาดนักมวยนะครับซ้อมเป็นเดือนนะครับ อ่าแล้วถึงนี้คนเนี่ยเอาเสี่ยกงต่อให้เลิกชกมาเป็นสิบสิบกว่าปีแต่ความว่าเป็นเชิงมวยครับ เหมือนผมผมก็พูดว่าเมื่อก่อนเออผมก็ซ้อมมวยอะไรแบบเนี้ย ผมซ้อมเล่นตั้งแต่ปสองปสามอ่ะผมกล้าพูดเลย นี่ผมก็ยี่สิบสี่แล้ว แต่ถามว่า ผมน้ำหนักร้อยห้าสิบกว่าทำไมผมยังจัดถึงร้อยแปดสิบถึงเพราะอะไร ผมกล้าพูดเลยเอาผมท้ามาเลยว่าคนร้อยห้าสิบกว่า จัดให้ถึงเหมือนผมจัดได้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่เป็นมวยคุณไม่มีวันฉัดถึงหรอกกระสอบทรายร้อยแปดสิบ นี่ขนาดผมแค่ว่าซ้อมเล่นเล่นซ้อมหนุกๆเมื่อก่อนนะครับ แต่ผมยังฉัดถึงเลยเพราะอะไรเพราะเราเคยซ้อมมาเราเคยมีวิชามามีพี่ๆผู้ใหญ่นะอะไรสอนเรามา อ่า เรายังฉัดได้เลย ถูกไหมครับแต่ถามว่าให้ผมไปต่อยมวยนะผมไม่เอา เหยียดแม่กินข้าวก็เหนื่อยแล้ว ถึงคุณก็อย่าจะพูดว่าเหยียดแม่กูโรยแบบนู้นแบบนี้อย่าเลย ใช่ครับต่อให้ไม่เล่นยา มันก็ไม่ได้เท่าอยู่แล้วครับคำว่านักมวย คำว่าคุณต่อยนักมวยคุณยังไงคุณก็ไม่ได้เท่าหรอก อ่าครับเหมือนกับที่วันนี้ที่ผมเคยพูดที่ว่าราคานะครับ ก่อนที่เขาจะออกราคามานะครับเขาดูแล้วครับการซ้อมทั้งสองค่ายดูการซ้อมทั้งสองคนว่าแบบไหน เขาดูหมดแล้วครับว่าพี่เลี้ยงซ้อมถึงหรือไม่หรือยังไง เขาดูหมดแล้ว ก่อนที่เขาจะออกราคาครับ ราคาสามสองคือเล่น ลองถ้าเมื่อคนต่อคือเสียสามพันได้สองพัน คนต่อ เอ้ยคนลงอ่ะเสียสองเสียสองพันได้ได้สามพันคนต่อได้ เสียสามพันได้สองพัน นะครับ ถึงคุณดูว่าเหมือนถ้าเป็นราคาสิบนะครับก็ประมาณราคาสิบหก สิบหกครึ่งสิบหกคืบ ราคาพันหกอะครับ เสียพันได้แค่หกร้อยคุณคิดดูว่ามวยมันยังมันห่างกันเยอะนะครับ อย่างนั้นนะครับทุกคนผมขอให้ผมฝากไว้แค่นี้ว่าก่อนที่คุณจะโพสต์อะไรคุณช่วยคำนึงถึงความเป็นจริงหน่อย คือถ้าพูดว่าเออเอากงล้มแล้วซ้ำได้สมมติว่าซ้ำได้นะครับ กงก็ไม่ได้เท่าเสี่ยโป้หรอก ถ้าล้มแล้วซ้ำได้ก็ไม่ได้เท่าเสี่ยโป้หรอกครับ คนตัวใหญ่กว่ารัดให้ล้มแล้วซ้ำนี่ครับกว่าจะลุกขึ้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อ่าใช่ครับเขาต้องเขียนว่ามวยโชว์เพราะว่ามวยจริงๆเขาต่อยอย่างน้อยสามยกอะครับกติกาจริงๆ แต่ถ้าถามว่าถ้าต่อยมวยกงผมว่าถ้าต่อยมวยกง มวยกงเหล็กอะครับ ยู เอฟ ซี ผมว่าน่าจะไม่ได้เท่า น่าจะไม่ได้เท่าเสี่ยโป้นะในความคิดของผม ใช่ครับผมก็คิดแบบนั้นถ้าในกรง เสียมีโอกาสสูงเพราะว่ามันซ้ำได้ครับ ตรงนั้นผมต่อให้จ่อยางผือคือแบบ คนตัวใหญ่มันได้เปรียบกว่าครับในกรงผมว่านะ เอาละครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากไม่ได้อยากจะออกมาพูดด้วยซ้ำแต่ บางทีก็ทนดูคนโพสต์อะไรไม่ค่อยได้ที่ว่าเออ พูดในเชิงที่ว่า เสี่ยโป้ขี้หมาเหยียดแม่ขี้กากมัน มันไม่ไม่สมควรพูดถ้าผมพูดจริงๆนะในความหลัก ต่อให้เขาขี้โม้ยังไงครับแต่เขายังกล้าชกผมผมพูดได้แค่นี้พอหัวใจเขาใหญ่กว่าตับ เขายังกล้าขึ้นไปชกกับนักมวย คนไม่เป็นมวยคนไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยเอาทุกอย่างเข้าทางเขาทุกอย่างแต่คุณยังเอา คุณยังสู้อ่ะรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่คุณยังสู้อ่ะ ผมบอกแค่นี้พอว่าเขายังสู้ครับ ไม่เหมือนพวกคุณครับที่ว่าเที่ยวโพสเที่ยวไปคอมเมนต์ ถ้าว่าเออเสี่ยโป้กากเสี่ยกงเย็ดแม่หัวควย เย็ดแม่อยากดัง บันนู้นบันนี้เขาอยากดังไม่อยากดังนั่นเรื่องของเขาครับ แต่ในความจริงคือเขาใจสู้ทั้งสองคนแต่เสี่ยกง เสี่ยกงต่อยครั้งนี้เท่ากับเสมอตัวครับ แพ้ด้วยซ้ำแพ้ด้วยซ้ำเท่าสำหรับผมนะผลเสมอเสี่ยกงผลเสมอคือแพ้ด้วยซ้ำ เพราะอะไรคุณเป็นนักมวยคุณเอาคน อีกเอาลงไม่ได้คุณไม่ใช่อ่ะ ผมบอกเลย ว่าว่ามันไม่ใช่ครับว่าคนเป็นมวยเอาคนไม่เป็นมวยไม่ล้มนี่ คุณคุณ ไม่น่าจะต่อยตั้งแต่เด็กอ่ะ ถ้าผมพูดนะ ใหญ่กว่าแล้วไงครับ อ่า เอาละครับเอาไว้เท่านี้พอ นะครับผมเดี๋ยวไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเสี่ยกงอีมาฉัดหน้าผมลาว ผมไม่สู้นะครับผมบอกไว้ก่อนผมพูด ไว้แค่นี้พอผมไม่สู้นะครับ ครับผมต่อไอ้คุณดังไปแล้วผมไม่ได้ดังเฮียอะไรหรอกแต่ว่าผมออกมาพูดในฐานะที่ว่าเออความเป็นจริงครับ นะครับผมออกมาพูดในความเป็นจริงใช่ครับความฟิตมันก็ต่างกันระบบหายใจอะสำคัญสุดครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเออผมพูดในความเป็นจริงไหมคุณลองย้อนไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ได้ที่ผมอัดมาก่อน ว่าเออว่าเสี่ยกงต้องต่อยแบบไหนถึงชนะผมก็พูดไปตามความเป็นจริงอะ เสี่ยโป้ที่ไม่ชนะเพราะใช้อารมณ์ครับเมื่อกี้ผมดูออกเลย เออครับ มาขึ้น เอานะครับไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามามามารับชมเข้ามา คอมเมนต์ นะครับค่อยว่าอีกทีครับขอบคุณมากๆครับ